มาเอาน้ำแน่
สบายดี สบายดี สบายดีและสวัสดีนะ
มาให้สร้าง
จะไล่จะไม่สร้างเนาะ
โดย
ได้สปอนเซอร์มาฝากมาต้อนสร้างเพิ่นเนาะ
คอยเป็นสปอนเซอร์เจ้าเด้อ เดี๋ยวเบิ่ง
เดี๋ยวให้พ่อเฮ็ดให้พ่อเตียงเฮ็ดลูก
ใจฮ้อนแท้
อ้าวบ่เตียงเพิ่น
เฮ็ดบ่ถือทางให้แกะค่ะ
จัดวันเกิดให้น้องสายไหมเพิ่นเนาะ
แกะบ่ถือทาง
เดี๋ยวเบิ่งให้มันเละเดี๋ยวบ่ได้เป็นจะกินเนี่ย
ที่นี่ให้ครั้งแล้วเพิ่นอุ้มความหนาลง
ฉีกเลยบ่น่ะ
ใจฮ้อนน้องสายไหมใจฮ้อน
อันนี้เจ้าว่าทั้งปีนไปจ้ะ
นี่ได้หนามันอยู่
แม่น
น้องสายไหมเพิ่นอยากเห็นเนาะ
หนามันอยู่ทางเทิงอยู่ได้บ่เตียงมันสิเป็นทางปีนบ่
นี่แก้ข้างนั้นบ่
เพิ่นอันนี้เด้โอ้งามแท้อันนี้
เดี๋ยวโอเค
เรียกว่าเตียงเนาะงามเนาะ
ถือเค้กมาวันเกิดผม
จุด เทียนได้อยู่บ่เนาะคือลมแท้
ได้กินอีกก็ยังจุด
โอ้เอาลองเบิ่งบาดนี้
ยืนบังไว้
เขียนชื่อ
น้องใส่ไม้เขี้ยวเฮียน
น้องสายไหม
เอ้ยเพิ่มเอาเว้ยค่อยเพิ่มเอา
บอกเบิ่งสิกันหน่อยใจเลยเนาะ
โดยพอเพิ่มมาชื่อก็ได้
บอกเบิ่งสิกันหน่อยใจเลย
โอ้
เออ
อ่านเองอีกได้ น้องสมัยคนงามบ่จังซี่บ่
เออ
ใส่ได้อันน่ะ อันเทียนอยู่ใส่ก่อน
เทียนเอ๊ะ
ใส่ละโอเค
เขียน
กับไผมาบัดนี้ไหม
นี่ว่าไฟมีกับไฟ
เดี๋ยวกับไผสูบยานี่
ไปได้ไฟมีไฟไฟสูบยา
ยากเลยเนาะ
อุ้ยไผสูบยาบ่
ยากคนสูบยาอีกบาด
บ่มี
อ้าว
บ่มีคนสูบยาบาด
เลย
ยืนมองจากช่อง
ไข่บ่
เดี๋ยวถ่ายกับไผกันแป๊บนึงเนาะ
อ้าแมวก็เลย
เดี๋ยวพา
เพิ่นใจร้อนเนาะเพิ่นอยากชิม
ใจเย็น เข้าอีกอ่ะ
แต่มันแต่เฮ็ดนี่คือบ่ได้อยากได้หาอยากบาย
กินบ่เบิดดอกเมื่อกี้นี่ก็กินบ่เบิดใช่ไหมจังบ่
ในตู้เย็นมันน่ะ
บ่เบิด
บ่ได้กินสัก
ละอ่าน
กินได้เดียวเพิ่นอิ่มได้มันหลาย มันสม ไป
เจดี้
พระเจ้าสิกินบ่
แต่ก็เก็บไว้แล้วมือมีใส่กับมือบ่มีก็บ่มีได้
ไว้กินบัดมื้อบ่มี
มือบ่มีใส่นั่น
พระเจ้าสิกินบ่
โดย
นี่มันน้องโตน้องสายไหมเพิ่นเนาะ
เดี๋ยวลายมา
เอ้ยลมแต่ว่า
ลมแฮมเนาะ
นั่นแหละจังหวะคอยจังหวะ
หันทางนี้ด้วย
นี่เข้าเรือนน่ะบ่เดียวเข้าเรือนครัวนี่
ได้บ่
ต่อไปในเพื่อน
เขาในหัวบ่
นี่เดี๋ยวนี้
ได้จับไปนี่ขึ้นนี่บ่เอาขึ้นมาขางบ่
แม่นแล้วมันจังบ่ลมเนี่ย
ล้มเราเห็นได้เหรอ
ลมคือเก่าละ
เขา
ลมมันแฮงเนาะ เอาเข้าพุ่นบ่
เอาในเห็นบ่ใช้เตาบ่มีบ่แถวนี้
เข้าบ่
ลงเตาก็ได้นะ
เราก็เห็นแต่โกนมัน
เอาเนาะ
ลงเตาเลยบ่
ไปซะไปเป่าอยู่เพื่อนก็ได้ไป
นี่เข้าเรือน
เตา
เอาไป
โอ
โยมเนาะเจ้า
้ย
เอามาเปลี่ยนกันแล้ว
คือ
ระวังหลุดมือได้
ลมแฮงแท้
ไปลูกย่างใช่ไหม
ลมนี่แฮงอยู่แล้วมาพี่
ย่างไหม
ไปได้ละ
ลงไปเลยย่างลูก
โอ้โห อันนี้น้องเอ้ย คือให้ ไป
มีแต่คนถือกล้อง
ยามมันเนาะเฮ็ดได้ได
บัดบ่ลมบัดฮ้อนเลยติ
เลย มาบัดนี้
บ่ฮ้องเพลงก่อนบ่
อย่าพาห้องเพลงก็ได้เอาห้องเพลงห้องเพลงบัดนี้ แต่มาห้องเพลงน้องๆคนนี้มาน้องกันกัน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
เป่าบัดนี้เป่าเป่าเป่า เป่าเลยพี่น้องอย่ามาดับน้อง
อธิษฐาน
อธิษฐานหลังเอา
อธิษฐานหลังก็ได้เหรอ
อธิษฐาน
นบมือนบมือเจ้าอยากได้หยังเจ้าอยากได้หยังในชีวิตนี่อธิษฐานนะ อยากเป็นครูนั่นแหละเจ้าก็นบมืองามๆ
มืออธิษฐานเอาเด้อ
อยากเป็นนักครูอ๋อ
น้องแต่มาอยากเป็น
เยี่ยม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 ขอให้ความฝันเป็นจริงเด้อ
สาธุ
อยากเอาเป็นลายแท้
เป็น
ทหาร จับทั้งมีดทั้งปืนพี่น้องไงวะโคตรโพ
อยากยาวอะไรเนาะ
โอ้ อยากเป็นทหารอยากเป็นหมอพร้อม
เลือกเอาอันเดียวเลือกเอาอันเดียวสิเป็นตัวใด
เลือกอย่างหนึ่ง
เลือกอย่างหนึ่งได้ใช่
อย่างหนึ่ง
มักที่สุด
อยากเป็นหมอเนาะ
เป็นยังคืออยากเป็นหมอเป็นหมอแล้วเจ้าอยากไปเฮ็ดหยังแกจะเป็นหมอ
ไปซักคน จะบ่ยันมีดว่าเป็นหมอนะ ฮะ โอ้
สักคนผู้เจ็บไข้
อยากช่วยเหลือคนนะ
เป็นหมอ
ไข่เนาะ
เจ็บคนไข้
ความคิดดีมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ขอให้ความฝันเป็นจริงเด้ออยากเป็นหมอนะไปห้องเรียนอยู่บ่อยากเป็นหมอ แม่นบ่ ไปอยู่บ่มื้อนี้ แม่นบ่ ต้องเรียนเก่งๆได้อยากเป็นหมอเด้อ ไปใช้ออกไป กินเค้กไปนอกไปล่ะไปนี่มาพาวันนี้บ่ได้จังพานี่ล่ะกินเค้กก่อน จะคือกินหลายอย่างแต่ท้องน้อยๆนี่จ้ะ เออ เอาให้แม่บุญปาดก็ได้อะ นี่บุญเพื่อสวย
สวยคนทำ
ปากหวานนะเรานะ
หวานให้ลูกสาวไป
อยู่เป็นนะเนี่ย
นั่งแล้วลูกนั่งแล้วใส่ปาดได้ได้ป่ะนี่
ฮะแม่บุญก็ปาดบ่เป็นบ่ โอ้
เอ้ยเคลียร์ทางออกปาดได้เอาลูกเอาบ่ได้ปาดทางกลาง
ปาดบ่เป็นกระบวงตักแล้วแหละ
นี่ให้แต่คักนะ
บ่อันนั้นปาดนั่นแหละบ่หยอกซื่อ บ่วงตักกินบ่เบิดเดี๋ยวบ่แห้งแล้ว
ว้าย ต้องปาดเลยนะ
โดย
โอ้ยอันนั้นมันนั่นเนาะมันปาดไปเลยมันตกของนอก
อันที่แล้วบ่กล้องมันน่ะ
เขาเด้อากลาก
อันนี้บ่เป็นหยังดอก
ได้อยู่แล้ว มันไม่ได้ขวบแจก
เออ
กล่อง โทษค่ะโทษค่ะ
กินคิดกินนิดนึงได้หรอเงี้ยๆนิดนึงจังแซ่บ
เปรี้ยวมันก็อย่างนั้นมันพี่น้อง
เนี่ยก็ให้มัน
มันนั่นได้กินเนี่ยเนาะ
จักแล้วข่อยก็บ่เคยปะ
ว่าได้กินเนี่ยมัน
เอาใหม่ด้วยเอาใหม่
ใจแมวเหรอวะ
บ่เตียงคนรอ
โอ้ ธรรมดา
ยกเงินรถเจ้าบ่เตียง
เด้บาทเด้ เนี่ยมีแต่ใบกล้วยนี่ ได้อยู่ นะได้อยู่ว่าขนมห่อหนึ่ง
โอ้ยแม่บุญคนสวย เงินทำไมได้ยืมแล้วบ่เตียง
อ่า
โอ้ย อ่ะ
ไหนเอาเสียไหมลูกเสียไหม
สิให้หมูชิมแต่มีจับกล้องมาแหละ
เนาะ
โอ้
มีแต่กล้องซ้ำดาราได้บ่เตียงเจ้า
โอ้
ดาราได้เจ้า
ย
มาพ่อคนหลังทั้งทีเนาะนี่จับกล้องแล้ววะ
ไอ้เจ้าของวันเกิดบ่
นี่ลูกนั่งลงนั่งนี่
นะเจ้ากินก่อนเจ้ากินก่อน
ไปอยู่ใกล้ๆว่า
เออเจ้านี่
พอเตียงนี่ฮะ
มามามา
แล้วทับแข้งนี้
กิน
มานั่งลงนี่
ขอบใจว่าเตียงเด้อว่าเตียงเด้อเจ้า
วันนี้วันเกิด
เนาะ เตียงบ่ได้ขายไว้มีเด้อบ่เตียงเด้อ
เอาเลยกล้องหาแล้ว
ใช่เอาไว้เอาไว้โอ้ยโอ้ยเว้าหมูไว้ใช่เว้าเป็นบ่
เตียงเด้อที่กินเค้กเจ้าให้เจ้าอยู่ดีมีแม่ก็เจ็บบ่ได้ก็ขายบ่ให้มีเด้อทางบ่เตียงเด้อเนาะเจ้าทางเจ้ามีเนาะ
โด
อะไรเป็นอวยพรให้บ่เตียงเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
สาธุ ขนาดซีกเดียวเลยพี่น้องเนาะให้เพิ่นขาด
ได้ว่าจะไหลสิไหลก็นี่
ได้หลายที่เจ๊กที่ว่าที่กลัวนี่อยู่
อืม
ตัดอีกบ่ตัด
อาตัดแล้วกิน
ถ้าได้กินหลายนี่กว่านี้
การกินน้ำน่องเพิ่นเซาบัว กินน้ำน่องเพิ่นแน่เนาะ
แต่บัวเจ้าบ่อวยพรบ่
เออสะบัวผู้อวยพรให้ว่าเตียงน่ะ
โดยโดย
มีแห้งเนาะชื่อเค้กมาให้น้องสายไหมเนาะ
โดย
ให้ลำด้วยลำด้วย
โดย
หัวเก้า
ไอ้เนาะบัดนี้มา เอาคนที่ว่างก่อนเนาะ
แค่บ่เตียงนี่จักราคาเท่าไหร่คือแซ่บแท้บ่เตียง
ฮะ150,000 กีบโดย
สมราคา150,000 กีบเด้อพี่น้อง
ให้ไผให้ไผ ให้ชาวสแก้วบ่มา
ขอให้ร่ำให้ด้วยเฮงเด้อ
โดยสาธุเนาะ พี่ให้อยู่บ่ไอ้ช่างนี่ไอ้ช่างมาพี่ก่อนไอ้ช่าง ไอ้ช่างชุดรอเพิ่นได้นี่ เนาะมานะปาดมาอีกปาดมาอีก คือมือสั่นเด้อสบุ
มือสั่นเลยข่อย จักว่าเห็นเจ้าแล้วมือสั่นเลย
สงสัยอันว่าไล่ตัดแค่ก็บ่เตียงแล้วเนาะ
สงสัยเยอะอย่างวะคือว่าเป็นน้ำมันโยลายบ่
ใส่ได้ตัดเค้กก็บ่เตียงครั้งแรกก็
บ่ บ่แม่นหิวข้าวบ่
จังว่าหิวข้าวอยู่
เป็นหิวข้าวแล้วเนาะ
เดี๋ยวก็บ่ได้ให้ได้กินข้าวเที่ยงบ่จ้า
ยังสิถ่ายกินน้ำต้มเป็ดน้ำบาวเอนี่แล้วล่ะบ่
เร็วแล้วบ่ เร็วแล้วฮะ
กิน
โอ้เร็วแล้ว ฮะ โดย
เอาแม่เจ้าโอ้ของเจ้าบ่ลูก เอากินได้ไหมเจ้าก็ได้บ่เตียงเอาให้คนอื่นว่าเจ้าบ่กินบ่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังให้หมู่ก่อนก็ได้ โอ้อันนั้น ผู้ใหญ่เพิ่นลงมือก่อนแหละพี่น้องเลย
พ่อน้องใส่ไม้ได้บ่เอาบ่
เอากินน้ำลูกแน่
พ่อน้องใส่ไม้ก็มาเอาลูกแน่
ได้นะ
พ่อแล้วย่านกล้องได้เห็นกล้อง
น้องใส่ไม้เพิ่นสิเอาไปให้ไผล่ะเนาะ
ทางใดได้บัด
ตัดอีกตัดอีกก็ได้ตัดจนเบิดหมด
ให้สร้างเพิ่นเนาะ
เอาไปให้อ้ายเถิดทองเลย
ให้อ้ายเลยทอง
ไอ้หยัง
ไอ้บ่าว
เราหู้ได้เรา
ไอ้หล่าได้แล้วบ่
เอาไปให้ไปอีกไปให้ไปให้
นี่คนมักได้
มาก็เอาไว้ให้เราก็ได้ เบิดเลยเนาะถ้วยก็เบิด200,000 200,000 กีบเด้อ
หนึ่ง
เอา
สอง
เก็บไปดีเด้อ จักใบจักใบ
หนึ่ง สอง
โดย
สาม
สี่ ซื้อหยังได้แน่บัดนี้
ซื้อขนม
ซื้อขนม
ซื้อขนมซื้อของกินก็ได้
โดยเอาเก็บไว้เด้อ โดยไปฉันลาพี่ลาน้องดูบัดนี้ลุงป้ามาดู
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
พี่เดียวมันกล้องพี่เดียวมันกล้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องคนเตียงทองก็สิได้ขอไปเพียงคลิปของนี้เด้อ ขอให้ดีแรงให้ร่ำให้รวยขอให้มา
อ่า